ตัวอย่างหนัง The Odyssey
มหากาพย์โอดิซี
ไปชมกันครับ
ไปครับ มันเป็นหนังแบบยุคเก่าใช่ไหม
ใช่
แบบสงครามแบบพวก
สงครามโบราณเลย
เออของ
โอ้โห ดูภาพ กล้อง IMAX
สมัยแบบยุคกรีกยุคกรีกยุคอะไรนะ
กล้อง IMAX
เออเป็นฟิล์ม IMAX ไง เขาก็บอกอยู่ใช้ฟิล์ม IMAX ไทย แต่มุมภาพสวยว่ะ
ก็คริสโตเฟอร์โนแลนน่ะ
ไม่ได้ คือแบบไม่ได้เห็นแบบหนังแนวนี้นานมากนะตั้งแต่สมัยเดอะนู่นแล้ว
คริสโตเฟอร์โนแลน เฮ้ย ทอมฮอลแลนด์เหรอ
ดังนะเดี๋ยวทอมฮอลแลนด์นะ
ก็สไปเดอร์แมนน่ะ
เออใช่เล่นหนัง เมื่อก่อนก็ดังจากสไปเดอร์แมนอะ ผลงานโนแลน
โอ้โห
คริสโตเฟอร์โนแลน
ดู sound ดิ เฮ้ย
ซาวดีอะ
มีแบบ CG แบบไอ้นี่ด้วย สัตว์ประหลาดอ่ะ
กรกฎาคม
เข้ากรกฎาคม
สาวนี่ทำให้นึกถึงไม่อันนี้เลยอะ ซูเปอร์แมนเลย สาวมันดีว่ะ
เสียงไดโนเสาร์เนี่ย
เสียงไงเสียงเครื่อง IMAX นะ
เป็นยังไงบ้างครับตัวอย่าง The Odyssey นะครับ
เดอะโอดิซี่
ซึ่งเป็นภาพยนตร์ของ เสด็จพ่อโนแลน
ก็โรแลน เออ
<laughs> คือครั้งเนี้ยเราจะได้เห็น
เฮ้ย
สิ่งที่ผมไม่เคยเห็นโนแลนทำหนังย้อนยุคอะ
นั่นมันเป็นหนังแบบยุคกรีกยุคอะไรนู่นเลยอ่ะ
เป็นแบบยุคเก่าเลยอะปกติเราจะเห็นแต่แบบว่าเสด็จพ่อเนี่ยท่านทำเรื่อง
เออ เออใช่ ซูเปอร์แมนเนี่ย
ซูเปอร์แมนแล้วอะไรอีกอะ
ซูเปอร์แมนนั่นแหละแล้วอะไรวะ
ไซไฟต่างๆ
ไซไฟหนังไซไฟต่างๆอ่ะเออ
คือทำแบบเกี่ยวกับล้ำอนาคตไปอะแต่นี่คือย้อนไปอะ
อืมใช่ แต่ผมชอบโทนสีโนแลนมากมัน ดูและแค่ดูตัวอย่างเนี่ยผมนึกถึงซูเปอร์แมนเลยนะ ที่แบบโทนสีประมาณนี้ก่อน sound เซลเสียงเพลง
การทำสีใช่ไหม
เสียงเพลงประมาณนี้เลยเออ
แต่คือ
ใช่
การที่จะไปเล่าเกี่ยวกับ ยุคแบบโบราณยุคกรีกยุคอะไรอย่างเงี้ยที่มีการรบราฆ่าฟันกันเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเลยนะ
เออ ใช่
ของที่ คุณเสด็จพ่อทำเนี่ย
ใช่อันนี้อาจจะเป็นแบบ
เรื่อง
ผมว่าเออ
แรกแล้วอยากเห็นเลยอะว่าแบบมันทำยังไงอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ
มี CG ที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดด้วยหนังเรื่องนี้มีสัตว์ประหลาดด้วยนะ
ใช่ไหมคุณเห็นใช่ไหมเมื่อกี้แบบ
ผมเห็นเมื่อกี้นี้ผมชะเง้อไปมันน่าจะเป็นแบบพวกยักษ์อะไรเงี้ย
แบบ เป็นเงาหรือเปล่าเงาในกำแพงหรือเปล่า
เป็นยักษ์ไปดีผมชะเง้อหน้าไปดูพอดี
เหรอ
ก็เดี๋ยวมารอดูน่าจะมีตัวอย่างที่2ออกมาให้เห็นกันนะครับ
อืม ใช่มัน ใช่มันอีกนานไงตั้งกรกฎานู่น
ปีหน้า
ปีหน้านู่น
นะครับผมแต่เรียก
เออ เรียกน้ำย่อย
กระแสออกมาได้ดี
เรียกน้ำย่อยนิดหน่อย
ว้าว
เฮ้ย ยำย่อยมันก่อน
ก็เรียกกระแสออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับสำหรับ
เออ โนแลน ศาสดา
ศาสดาของอะไร
<chuckles> ศาสดา
เฮ้ยแต่ถ่ายภาพสวย
เออชอบนะ
กล้องแบบ
มุมเขาอะชอบมุมกล้องเขาเออ
IMAX อ่ะ แกแบบยังเป็นคนทำหนังที่แบบมีคุณภาพ
กล้อง เอาง่ายเดี๋ยวนี้หนังใหญ่ผู้กำกับใหญ่ๆดังๆอ่ะเขาเห็นมันใช้กล้อง IMAX กันหมดแล้ว มันใช้มันได้เฟรมภาพที่กว้างไง
ใช่
เออ
คือถ้าจะย้อนไปดูอ่ะหนังที่แกทำคือแบบเกี่ยวกับยานอวกา
เออ
ศเกี่ยวกับ
เนี่ย
ความล้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไซไฟทั้งนั้นอ่ะ
ไซไฟทั้งนั้นอย่าง
ใช่
Tenet อย่างเงี้ย
อืม
Tenet แล้วก็อะไรนะ Interstellar
อืม Interstellar
เป็นยานเป็นอะไรอย่างเงี้ยแกกำกับมาหมดทุกแบบแล้วมั้งอันนี้ย้อนยุคนี่แทบไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกัน
ใช่ สนุกเลยนะ หนังเรื่องนั้น ดีด้วย Interstellar ใช่
นะรอติดตามชมนะครับสำหรับ ภาพยนตร์เรื่องใหม่จากคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับในปีหน้านะครับเดือนกรกฎาคมครับผม
โดแรน ครับผม
The Odyssey ครับผม